ดีค่ะ เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องณดาจะพาไปตามสาวแจ๋มสาวแจ๋มฝันเห็น เห็น ฝันเห็นคนในบ้านตาย ฝันถ้าฝันแบบนี้มันชอบออกอายุ ไปรับชมรับฟังกันเลยนะคะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องณดาพาโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
รอบถัดไปที่มันออก อั่น สี่ อิหยัง สี่หนึ่งศูนย์หรือสี่ศูนย์หนึ่งอะนะ ฝันว่า อั่นไอ้
ศูนย์สี่หนึ่งงวดนั้น
นั่นล่ะ ฝันว่าบัก บักเห็บเต็มหัวหลาน หลานสี่ขวบว่า เอ้อ หลานสิบ สิบ สิบขวบแม่นบ่ ข้อยตีเป็นเลขสี่ตรง แต่ตัวข้อยบ่ซื้อจักคน
อืมจ้ะ
ตรงตรงเลย
เสียดายเนาะฝันได้ปะนะ
แสดงว่าเจ้าฝันเข้าสองงวดแล้วตัวนี้
แม่นจ้า
อืม
หนูก็บอกแต่หมู่
ของคนฝันแม่นอยู่นี่ตัวนี้แม่แป้ง
เมื่อน่ะก็เราก็ฝันอีหยังว่ามันออกเก้าศูนย์น่ะเนาะเราก็ยังมาถามข่อยว่าตีแน่ข่อยว่าสิตียากหยังหัวกับเก้าเนาะเว้ากันนะ
<laughs> ก็สิแม่นบ่ อืม อา
อีหยังแหละอีหยังก็เว้ากันมันออกเก้าศูนย์ศูนย์เก้าไหมจ๊ะมันก็ออก
ก็มาหาไอ้แป้งนั่นล่ะ
พอกันอยู่หน้าวัดก็ยังเว้ากันอยู่
แต่ว่ารอบนี้ฝันว่าไอ้แฟนผู้ชายอันน่ะเลาถูกฆ่าตาย ถูกฆ่าตาย ตายบักคักเลย ก็เลยว่าเอ้า คันเจ้าถูกฆ่าตายปานนี้ ตาเหลือโตนเลาน้อ แบบบ่รู้ว่าถ้าตายแล้วเจ้าสิหาผัวได้บ่ล่ะว่าจั่งซี้ เลาก็อายุสี่สิบสามเนาะ
จ้ะ
คนที่ตายเนี่ยบ่
แม่นจ้ะ
เพิ่นตายฆ่าตายอยู่บ้านหลังใด
อืม
แบบบ่อยู่แบบเหมือนเพิ่นไปเฮ็ดงานนี่ล่ะจ้ะ แต่ถูกถูกฆ่าตาย
อืม
แต่หนูก็ตีเป็นอายุเลาเนาะ
อายุสี่สิบสาม
แม่นจ้ะ อายุสี่สิบสาม
เพิ่นเกิดพศใด
สี่สามจ้ะ
ก็ ก็สองสี่ สองสี่เนาะ เพราะว่าแจ่มสี่สิบสอง
อืม
เพิ่นก็สี่สิบสองก็สองห้า เลาก็สิสองสี่ไปจั่งซี้น่ะ
อืม
เพิ่นเกิดก่อนแจ่มปีเดียว
อ๋อจ้ะ
เราเกิดพศสองสี่
จ้ะ เพิ่นเกิดก่อนแจ่ม แจ่มเกิดสองห้า
สองห้าสองสี่
อืมสองห้าสองสี่
จ้ะ แต่แจ่ม แจ่มมักอายุเลานี่ล่ะ แจ่มว่าสิซื้ออยู่
อืม จ้ะบ่บ่คนเป็นคนบ่ซื้อเลขเด้อแต่ว่าปีงวดนี้เพิ่นสิลงทุนพี่น้องเพิ่นมักสี่
แม่น
พันละเขาเจ้าขาแล้วตาย
สาม
แม่นจ้ะ
พศเกิดสองห้าสองสี่
แม่นจ้ะ
คือคันเฮาฝันเฮาเฮาฝันว่าผู้ใดตาย
เพิ่นเป็นผู้ชายแม่หญิงนี่
ผู้ชาย
บางทีบ่ออกอายุมันจะออกพศเกิด
อ๋อจ้ะ อ๋อบ่สเนาะแม่นจ้ะ
ผู้ชาย เพิ่นเป็นผู้ชาย
รู้บ่คนขาเพิ่น
บ่รู้ รู้แต่ว่าถูกเขาฆ่าแบบไปเฮ็ดงานแบบในเมืองจั่งซี้นะ
อ๋อจ้ะๆ
ถูกฆ่าจั่งซี้นะ
แต่ว่าคันสิตีอีกแบบหนึ่งเนาะคันเฮาฝันว่าผู้หญิงตายมันจะออกศูนย์สี่คันบ่ออกอายุหรือพศคันผู้ชายตายมันสิออกศูนย์ห้า
อืมก็เขียนลงก็ได้จ้ะ
อันนี้อันนี้คือลัทธิเจ้าคันเจ้าฝันว่าผู้ใดตายมันออกอายุแม่นบ่หรือออกพศเกิดแม่โทรศัพท์ข้อยเด้ง
หนูก็อายุแหล้วจ้ะหนู
อื
อืม
มบ่ได้ดอกแป้ง
เพราะว่าหนูฝันพ้อหลานก็มีแต่อายุจั่งซี้ สิบขวบไปจั่งซี้ก็เอาจั่งซี้นะ
อืม จ้าจ้า
เดี๋ยวจักเอาใหม่
แต่เขาเจ้าฝันฝันพ้อแจ๋มก็อายุแจ๋มแม่นบ่ล่ะ เขาเจ้าฝันพ้อแจ๋มเพิ่นก็มาถามอายุแจ๋มแต่เพิ่นบ่ซื้อบัดทีนี้
อืม จ้ะ
ตอนออกสี่สองจั่งซี้เนาะ เพิ่นบ่ได้ซื้อ แต่มันก็ออกอายุแจ๋ม
เออ
อืม
คือส่วนมากเราฟันนี่มันสิออกอายุเนาะเจ้าก็เลยมั่นใจอายุหลายกว่า
แม่น
บัดนี้โตเพิ่นโตเพิ่นยังอยู่ดีสำบายอยู่บ่
เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานกรุงเทพอะจ้ะ ตอนนี้เลขความฝันเนาะ
อืม
บ่ได้ฝัน
แต่ตัวจริงๆเพิ่นก็ยังบ่ทันตายเนาะว่านี่เนาะ
บ่ บ่ทันตาย
อืมเพิ่นฝันฝันน้อยๆส่ำนี้นี่โอ้
ไปฝันหยังยาวแท้
ไม่
ฝันบ่หลับนี่หลับบ่ได้นอนตั่วคันฝันยาวหลายก็ดาย
ฝัน
<laughs> แต่ก็ฝันว่าข้อยเกี่ยวหญ้าแล้วข้อยสูนแล้วข้อยเมื่อยแอ้แล้เกี่ยวหญ้าบักโดน
อ๋อเด้อ
เกี่ยวหญ้าโดนแต่ความฝันแนวนี้
อ๋อเนี่ยความฝันฝันว่าเจ้าของเกี่ยวหญ้า
เออ
ตื่นตื่นขึ้นมาก็ยังเมื่อยแหม
เมื่อยบักคัก เมื่อย
ฝันเป็น
มันเรื่องจริงตัวนี้
เมื่อยแอ้แล้
เมื่อยแหล่เลย
เมื่อยแอ้แล้แล้วเนาะฝันเกี่ยวหญ้า
เออ อุโมงค์ยังเลี้ยงงัวเลี้ยงอะไรบ่จ๊ะ
เลี้ยงควาย
อืมบ่ได้เฮ็ดอ้วนแล้วบ่เดี๋ยวนี้
บ่ บ่ได้เฮ็ดแล้ว
อืม เห็นผ่านไปบ้านปิดปิดอยู่นะคือบ่มีคนอยู่นี่แหละ
อยู่หลังบ้าน
โอ้พากันอยู่หลังบ้านเนาะจ้ะ
แม่นอยู่หน้าบ้านบ่ได้ดอกรำคาญคนมาขอข้าวคนหยังแหม
คือว่าอยู่ เออ
คนมาขอหยัง
ขอข้าวขอหยังมาขายอิหยังนั่นล่ะบ่
อืมว่าอยู่เวลาผ่านไปปกติสิเปิดหน้าบ้านเนาะ
อยู่หลังบ้านหลังบ้านอยู่ตลอดเลยหลังบ้านน่ะ
อืม ก็เอาพากันไปอยู่หน้าบ่ว่าซั่นอันนี้
อยู่หลังบ้าน
อ๋อคันไปบ่เห็นอยู่หน้าบ้านต้องไปเบิ่งหลังบ้าน
จ้าเคอรี่เพิ่นรู้เดะ
อืม
เคอรี่ขี่วับเข้าหลังบ้าน เคอรี่ขี่ลับเข้าหลังบ้านเลยเคอรี่
เออๆจ้ะๆ เพราะว่าเพิ่นอยู่ติดถนนใหญ่เนาะ
คุ้มทางใด
หน้าวัดน่ะเด้จ้ะ
อยู่ อยู่หน้าวัดจ้ะ
อ๋อใกล้ๆ
จ้ะ
หลังที่ หลังที่สามหน้าวัด
ไปบ่ได้แล้วมันสิอั่น
อ้าวแล้วผู้ใดขายน้ำปั่นอยู่หั้นคนละคน
อืมจักไผขายเดี๋ยวนี้บ่มีคนขายเนาะ
อยู่หม้องใดก็มีแต่ร้านนี้ตั่ว
โอ้นี่แต่ประวัติฟังพุ่นเด้ฟังนะ
ร้านไอ้เติ้ง
อ๋อคนละฝั่งคนละฝั่ง
ทีหนึ่งจ้ะ
หรืออยู่ทางพู้น
อืม
ทางเหนือวัด
คันเจ้าฝันว่าผู้ใดตายนี่ส่วนมากออกอายุแม่นบ่บ่ได้ออกพศเกิด
แม่น แม่นจ้า ส่วนมากสิ
อืม
คือน้ำหนักสิมาทางนี้เนาะมาทางอายุพุ่นน่ะ
เป็นอายุ แม่นจ้ะ
เจ้าได้ซื้อไว้ไปนี่สี่สามนี่
ยังแต่ฮอดมื้อพู้นแหล้ว
ลอตเตอรี่ไป
หาทันได้พ้ออยู่
หาท่านพ่อลอตเตอรี่
<laughs> หาทันได้พ้ออยู่
พี่น้องเอ้ยผู้ใดมีลอตเตอรี่สี่สามมาขายให้ปุ
ฝันฝันว่าผู้ใดตายก่อน
เจ๊แจ๋มเด้อ
ฝันว่าฝันว่าแฟนผู้ช่วยคู่กันน่ะผู้ช่วยแม่
อื
อืม
หญิงที่เป็นคู่กันน่ะจ้ะ
ม
จ้ะ
ฝันว่าคนอยู่ในหมู่บ้านนี่ตายอายุสี่สิบสามปีเกิดพศสองห้าสองสี่นะคะเพิ่นบอกว่าถ้าเพิ่นฝันว่าผู้ใดตายมันบ่ออกพศเกิดมันจะออกอายุนะคะสี่สามเอาแป้งจำได้ว่าสี่สามออกงวดนั้นนะข้างล่างที่เธอ
จ้า
อืมแม่นๆที่ที่มีคนมาฮ้องบอก
ฝันน่ะเนาะ ที่เธอฝันว่าข้างล่าง
อ๋อ
ที่คนมาฮ้องบอกข้อยว่าข้างล่างออกสี่สามเด้อนางมันก็ออกอีหลีแหม
เนาะลางคนว่าออกยากออกอีหลีบัดนี้
ออกยากสี่สามแต่ออกอีหลี
เลาก็เลยเลยเป๊ะเลยจนว่า ไอ้รวยเลา เลาเป็นคนบ่ซื้อหวยเนาะเลาหาซื่อแต่เลา
อืม อายซื่ออา
บ่ซื้อ
โดนแล้วสี่สามออก
เลาเลาบ่เลาเลาบ่
อืมล่าสุดเพิ่นก็ฝันเห็นช้างแม่นบ่
แม่น ล่าสุดพ้อ ฝันพ้อช้าง
ฝันฝันแบบใดน่ะจ๊ะ
ฝันว่าช้าง มีช้างเผือก ช้างดำเล่นน้ำแม่นบ่ เพิ่นก็เลยตีให้เป็นเก้าสี่เก้าหนึ่ง
อืม
ก็เลยว่าตีเก้าเก้านำ เก้าเก้าก็มันต้องกลับเป็นหกหกแม่นบ่
อาหกหก
มันเลยออกหกศูนย์หกกับเก้าสี่
อืม อืม
มันเลยออกตัวนั้น
ก็ว่าง่ายๆคนตีเป็นก็เนาะถูกทั้งบนทั้งล่างแหมจ้ะ
แม่น
ป๊าทำฝันเห็นช้างเผือกพู้นน่ะบ่ธรรมดาเด้อ
แม่นเล่นน้ำ
เฒ่ามา
จ้ะเก่ามาอีหลี
พากันนั่งว่า จนว่าโทร ว่าสิโทรไปหาเพิ่นว่าถูกเพิ่นว่า โอ๊ย อั่น เพิ่นบ่ค่อยเล่นหวย
อืมทำบ่ค่อยเล่นเลข
แม่น เพิ่นบ่ค่อยเล่น เพิ่นมีแต่นั่นซื่อซื่อ
อืม อืม หากบ่รู้เนาะว่าเลขมันสิออกหยังพี่น้องเอ้ย
แม่นอยู่
อันนี้เราก็เป็นแค่แนวทางเราก็ฝันนี่ก็ได้
ดวง
เออเป็นผู้ซอยนี่ก็สำบายอยู่เดะเนาะเราบ่ได้สิลำบากแต่มื้อใดเฮ็ดอั่นบัญชีนำไทบ้านเนาะ
ก็เฮ็ด ก็เฮ็ดงานเฮ็ดหยังมันก็ มันก็ลำมันก็ยากเป็นบางเทื่อจ้ะ
เวลาเฮ็ดก็เฮ็ดเนาะ
แล้วแต่ทางวัด
เวลาบ่มีก็พากันนั่งเล่นนั่งอันนี้ได้เนาะจ้ะ
เวลามีเราก็นั่ง นั่งเฮ็ดอยู่หั้นล่ะ
เฮ็ดบัญชีให้ชาวบ้านอิหยังก็
อืม
จ้ะ
ภัยแล้งภัยนู่นนี่นั่นเนาะเฮ็
อืม
จ้ะ
ดนำไทบ้าน
มันก็สิมีช่วงง่ายช่วงสบายคือกันนั่นล่ะ
ช่วงบ่ได้หลับบ่ได้นอนก็มีเนาะจ้ะเนาะช่วงงาน
ช่วงยากบ่ได้ฝันเลยแม่นบ่
ช่วงยากก็ อดหลับอดนอน
มันก็ช่วงคือกันกับ อสม. แหล้ว อสม. ก็ช่วงง่ายช่วงยากคือกันล่ะ
อืม อืม
เป็นช่วงช่วง
ช่วงนี้ก็สบายสบาย
ปีนี้บ่แล้งก็สิบ่ยากเนาะบ่ได้เฮ็ดภัยแล้งเนาะ
มันก็มีเฮ็ดข้าวเฮ็ดหยังคือเก่าล่ะ ลงทะเบียนลงอันนั้นคือเก่าเขา
หนาเนาะมันเป็นนาเนาะ
ทะเบียนข้าวจักหน่อยก็ค่าเก็บเกี่ยว
เจ้าก็มีโครงการนั้นโครงการนี้คือเก่าจ้ะ ก็มีโครงการนั้นโครงการนี้คือเก่าล่ะ ก็มีหลายหลายอย่าง
เจ้าฝันอยู่นี่เจ้าได้ลอตเตอรี่จักใบแล้วนี่
ทันได้พ้อคนขายจักคนอยู่จ้ะ
อือฮึ แต่ยังบ่ทันมาบ้านเฮา
แม่น บ้านเราบ่ค่อยมีดอก
แต่เขาเจ้าจะไปขาย
น้อย
ไป
ทางอื่นส่วนมาก
ต้องไปในเมืองเนาะ
ส่วนมากอยู่บ้านเฮาเนี่ย
ต้องไปแบบธกส จั่งซี้นะต้องไปนำธกส
หน้าธกสก็มีเป็นบางตัว
บ้านเฮานี่บ่ค่อยเขาว่ามีเขาจะไปขายบ้านอื่นเนาะ
แม่น บ้านเราก็สิไปขาย
บ้านเฮาแต่แท้ๆเนี่ยขายนี่เขาเจ้ายังไปขายบ้านอื่น
มันไปขายนำงานนั่นล่ะงาน
ขายทำงานบวชงานแต่งงานศพมันจ้ะ
งานบวชงานศพงานหยังน่ะ อยู่บ้านคนตายโอ้ลอตเตอรี่บักหลาย
แม่น
อืม
เขาเจ้า
นั่นแหละเขาเจ้าจะเข้าหาแบบนั้นเนาะคนมันหลาย
แม่น
อาสรุปว่าสาวแจ่มฝันน้อยๆเด้อพี่น้องฝันบ่ได้พอห้านาทีดอกส่วนเพิ่นเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้
<laughs>
ฝันว่าผัวเอ่อ
ว่าผู้ซอยคือ
แฟนแฟน
ผัว
กัน
ผู้ช่วย
ผู้ซอย
เนี่ยจ้ะ
คู่กัน
แฟนแฟนผู้ซอยคู่กันนี่ตายนะคะ ตายคักตายแน่ตายอยู่กรุงเทพ
ถูกเขาฆ่าตาย
เขาเจ้าฆ่าคักฆ่าแน่ฆ่าตายเพิ่นเคยฝันแบบนี้มันจะออกอายุอายุสี่สิบสามปีพศเกิดสองห้าสองสี่นะคะถ้าเลขสามตัวห้าสองสี่บ่พศเกิด
อ๋อแม่นจ้ะถ้าผู้ได้มักสามตัวก็จัดเลยจ้ะคือเจจันได้เราออกถึงงวดนี้เราจะไปออกรถเก๋งนะพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นเจ้าเข้าใจผิดเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ซื้อเลขเพิ่นคันเพิ่นฝันได้สามตัวเพิ่นสิเอามาลงช่องให้เอฟ
เดี๋ยว อ๋อจ้ะ
ซี ซื้อซื้อแล้วโอนเงินมาให้เพิ่นเพิ่นสิไปออกรถเก๋ง
อ๋อ เออเออเออขนาดงวดนี่บ่ถึกเราก็ยังออกรถคนนั้นได้แม่ทั้งได้ทั้งแม่ทั้งลูก
ทั้งแม่ทั้งลูก
สาวจันเป็นคนบ่ซื้อเลข
รถไฟฟ้าได้ทั้งแม่ทั้งลูก
เพิ่นว่ามันสิเอามาลงช่องเพิ่นว่าเพื่อ
อืม
เอฟ ซี โชคดีถูกสามตัวตรงๆโอนมาผู้ละบาทสองบาทเพื่อได้รถเก๋งเพิ่นว่า
อืม อืม อืม
รถเก๋งมือสองก็บ่แพงแน่เนาะเจ้เนาะ
อืม อืม
ก็พอได้ขับได้ขี่พอไปได้ล่ะ
เออเออแม่นแม่นจ้ะ
พอได้ไปตลาดบ่ตากฝนเนาะบ่ตากฝน
อืม แม่นอยู่จ้ะโอ้สีแดงเขาบ่แม่นสีแดงมุ้ยแรงครับเลยบ่แม่นบ่ปู
บ่มีหยังไดกินบ่เซาปลาเที่ยนี่ ขนมห่อหนึ่งก็กินจนหมดจ้าจ้าขอบคุณค่ะ
อ่าขอบขอบคุณนะแกมหลายๆเด้อค่ะให้เอฟ ซี โชคดีแนวทางกับสาวแจม